สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆ มาทาน ร้านอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นร้านส้มตำใบตองจังหวัดราชบุรีนะคะ จานแรกนะคะ ก็เป็นตำหอยแครงนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาบอกว่า ตำหอยแครงนะคะ จริงๆก็คือเป็นตำไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาอะใส่หอยแครงไปด้วยนะคะ ขอบอกว่าจานนี้นะคะ แอดมินชอบมากค่ะ ที่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า หอยแครงเนี่ยนะคะ เวลาไปโดนน้ำส้มตำน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ยพริกกระเทียม ในส้มตำเนี่ยนะคะ มันช่วยชูรสทำให้ ตำหอยแครงจานนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าเขาอะลวกหอยได้ดีมากนะคะ ก็คือเขาลวกสุกกำลังดี แต่ก็มีน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเส้นมะละกอเนี่ยขอบอกนะคะ กรอบมากค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้ง หรือว่ามะนาวที่ใส่นะคะ ก็มีความหอมชูรสมากนะคะ จานแรกเนี่ยชิมเข้าไปนะคะ ก็น่าจะต้องมีเมนูต่อไปตามมาแล้วนะคะ แต่อันเนี้ย เป็น signature ซึ่งแบบว่า เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ ส้มตำหอยแครงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะหมดเร็วค่ะ ไอ้ที่หมดเร็วก็คือหอยแครงนะคะ จะหมดก่อน เพราะว่าหอยแครงที่เนี่ย เขาเป็นหอยแครงที่สดใหม่นะคะ ไม่มีกลิ่นขี้โคลนเลยค่ะ แล้วที่สำคัญน่ะ หอยเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองมาทานดูนะคะว่า หอยแครงเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามาตำส้มตำหอยแครงเนี่ย มันจะนัวจริงไหม ขอบอกค่ะ ถ้าเพื่อนๆทานนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเห็นด้วยกับแอดมินค่ะ ว่า ตำหอยแครงจานนี้คือนัวจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บรรย- บรรยากาศของร้านที่ร้านส้มตำใบตองนะคะ จริงๆมีสองสาขานะคะ สาขาก็มีสาขาที่เส้นบ้านไร่ด้วยนะคะ เมนูที่สองนะคะ เป็นเหล่าสามทับนะคะ เหล่าสามทับเนี่ย ก็ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกุ้งปูหอยแครงเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆเนี่ยในจานเนี่ยมันไม่ได้เหลือเท่า มันไม่ได้น้อยขนาดนี้นะคะ ก็คือทานกันไปบ้างแล้วค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะ ถ้ามาทานกับเพื่อนกลัวนี้ที่ไรนะคะ แอดมิน ถ้าแอดมินลืมบอกว่าจะถ่ายคลิปน่ะ คือมันจะไม่ทันค่ะ พอมาปุ๊บนะคะ เพื่อนก็หมุบหมับหมุบหมับค่ะ ตักชิมตักอะไรกันเนี่ย แอดมินก็ห้ามไม่ทันค่ะ แอดมินก็ต้องถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คงจะต้องเข้าใจนะคะ ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าแอดมินบอกว่า เอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายคลิปก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นคนทรมาน คนที่กำลังหิวมากนะคะ มันก็จะเป็นบาป เพราะฉะนั้นพอมาปุ๊บเนี่ย แอดมินไม่โทษเพื่อนค่ะ โทษตัวเองที่ไวไม่ทันเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ตักกันไปชิมด้วยความไม่ได้อร่อย คือเหลือให้ถ่ายได้แค่นี้ก็ถือว่าโชคดีดีกว่าว่าไม่ได้เหลือให้ถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นแอดมินก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่าเหลาสามทับเนี่ยก็คือขอบอกเลยนะคะว่า วัตถุดิบที่อยู่ในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปูหอยเนี่ย คือมีความสดใหม่นะคะ แล้วที่สำคัญก็รสชาติดีค่ะ เพราะว่าใส่น้ำปลาร้าอีกแล้วค่ะ ก็ถึงบอกไงคะ แอดมินถึงบอกว่าแอดมินนะแพ้ทางน้ำปลาร้านะคะ ก็คือถ้าน้ำปลาร้านัวปุ๊บเนี่ยรสชาติดีปั๊บเนี่ย พอมาทำกับอะไรก็อร่อยนะคะ เมนูต่อไปนะคะ อันนี้เป็นลาบปลาช่อนทั้งตัวนะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เพื่อนๆอาจจะตกใจใช่ไหมคะว่าตายแล้ว ลาบปลาช่อนมาเป็นตัวอย่างเงี้ย มันจะทานหมดไหม แอดมินก็คิดอย่างนั้นเช่นกันค่ะ แต่ขอบอกนะคะ หมดไม่หมดก็ไม่รู้ละค่ะ ก็คือไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เพราะว่าเขาว่ามาเสิร์ฟทั้งตัวนะคะ แล้วเพื่อนๆดูสิคะ ว่าเครื่องยำของเขาน่ะกระหน่ำใส่เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบข้าวคั่วหรืออะไรนะคะ ขอบอกนะคะว่าลาบปลาช่อนทั้งตัวเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ย คือไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เนื้อปลาเนี่ยมีความสดไม่เหม็นคาวค่ะ คือตักตรงไหนก็โอ้โหเนื้อแน่นๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีความจี๊ดจ๊าดแซ่บมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าชอบทานปลาช่อนเนี่ย ขอบอกเลยนะคะ สั่งจานเนี้ยไม่มี ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนแรกอ่ะ แอดมินก็คิดว่าก็ไม่น่าจะหมดอย่างที่เขาเอามาเสิร์ฟครั้งแรกค่ะ แต่พอทานไปทานมานะคะ มันก็หมดไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะว่าปลาช่อนทั้งตัวเนี่ย บางทีเราไปเนี่ย บางทีปลาเนี่ยเขาไม่ได้สต็อกเยอะนะคะ เขาก็จะมี limit ว่าเขาอะถ้าเขาได้ปลาสดมากี่ตัวเนี่ย น้ำหนักกำลังพอดี น้ำหนักเหมาะเนี่ย เขาก็จะมาทำเมนูเนี้ยขายค่ะ แต่ถ้าเกิดปลาช่อนหมดเนี่ยก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็คือต้องมารอกินครั้งต่อไปนะคะ แต่เขาบอกนะคะว่าสำหรับเพื่อนที่ชอบปลานะคะ สั่งปลาช่อนแดดเดียวเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้ำยำเขาอะต้องบอกว่าน้ำ น้ำยำที่เขาทำลาบเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยเขาหอมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวคั่วเอยใช่ไหม อ่า แล้วก็เป็นพริกแห้งที่เขาทอดเนี่ย ก็มีความแซ่บความหอมค่ะ ตอนมาเสิร์ฟเนี่ย คือได้กลิ่นหอมมาเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันอร่อยค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาก็ยังมีชาบูด้วยนะคะ เพื่อนที่มาด้วยกันนะคะ บอกว่า เขาอะขอทานเนื้อได้ไหม เขาก็เลยขอสั่งชาบูเป็นชุดเนื้อรวมนะคะ เป็นชุดเนื้อรวมซึ่งแบบว่าชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วอยากจะบอกนะคะ อุป- วัตถุอุปกรณ์นะคะ ในการทำชาบูเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีน้ำให้เลือกสองน้ำนะคะ ว่าจะเอาน้ำอะไรก็ได้นะคะ <coughs> แต่วันนั้นนะคะ เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ย เขาสั่งเป็นน้ำแจ่วฮ้อนกับน้ำดำชาบูนะคะ สองอย่างนะคะ แล้วเขาก็สั่งเป็นชุดเนื้อรวมนะคะ เนื้อใบพายกับเนื้อเสือออสนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แอดมินก็ไม่ได้ชิมค่ะ เพราะว่าแอดมินไม่ทานเนื้อใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อนน่ะเขาอยากทานมากค่ะ เขาบอกว่าชาบูที่เนี่ยอร่อย แล้วก็เนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อนำเข้านะคะ ชิ้นใหญ่นี่ค่ะ จากที่เห็นนะคะ เพื่อนจะเห็นใช่ไหมคะ มีเนื้อสองเนื้อค่ะ เป็นเนื้อรวมเนื้อใบพายกับเนื้อเสือออสนะคะ แล้วก็เขาก็จะอ่าตอกไข่ใส่มาในถาดด้วยนะคะ เชื่อไหมคะว่าถาดใหญ่ขนาดเนี้ย เพื่อนน่ะกินคนเดียวนะคะ เพราะว่าในโต๊ะที่ไปกันสี่คนนะมีเพื่อนคนนี้ที่ทานเนื้อคนเดียว เขาก็เลยบอกว่าเขาขอทาน ตอนแรกเราก็นึกว่าถาดมันจะเล็กๆไม่ได้มาเป็นถาด คิดว่าน่าจะเป็นจาน เป็นจานเซตๆอะไรเหมือนเราไปกิน เอ็ม เค อย่างนั้นใช่ไหมคะ ที่ไหนได้ค่ะ มาเป็นถาดอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ตกใจว่าตายแล้วเพื่อนจะทานหมดไหมเนี่ย แต่คราวนี้เพื่อนก็ทานหมดค่ะ เพราะว่าเพื่อนน่ะต้องรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าเพื่อนสั่งมาแล้วไม่มีใครทานนะ ทานเนื้อได้เลย เพื่อนทานได้คนเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยต้องทานไปนะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นชาบูชุดเนื้อรวม เนื้อใบพายกับเนื้อเสือออสนะคะ แล้วก็เป็นน้ำสองน้ำคือน้ำแจ่วฮ้อนกับน้ำดำชาบู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวนะคะ เขาก็มีหมูมีอะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะทานน่ะ ก็เลือกทานเป็นหมูเป็นอย่างอื่นได้นะคะ แต่เผอิญวันนี้เพื่อนน่ะเขาขอทานเนื้อค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากมากค่ะ เขาก็เลยแบบขออนุญาตทานนิดหนึ่ง เพราะว่าที่ต้องขออนุญาตไม่ใช่ค่ะ คือเพื่อนอีกสามคนรวมทั้งแอดมินเนี่ยไม่ทานเนื้อกันใช่ไหมคะ เขาทานเขาก็เลยขอทาน แต่ก็เหลือเชื่อค่ะ ก็คงจะอร่อยจริงค่ะ เพราะเป็นเนื้อนำเข้าเพื่อนก็ทานสักเกลี้ยงไม่เหลืออะไรค่ะ ผักสักใบก็ยังไม่เหลือเลยนะคะ ก็ไม่แพงนะคะจากปริมาณ เพราะว่าเขามีผักมีวุ้นเส้นมีไข่ให้นะคะ แล้วก็ยังมีท็อปปิ้งอย่างอื่นให้เสริม ถ้าเราจะสั่งเพิ่มจะสั่งเห็ดเพิ่มจะสั่งเต้าหู้ปลาจะสั่งอะไรเพิ่มไปใส่ก็ได้ ก็คล้ายๆ เอ็ม เค อย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าเพื่อนน่ะเขาเน้นอยากจะทานเนื้อ เขาก็เลยสั่งชุดเนื้อมานะคะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นเหลาแซลมอนนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาบอกว่าเหลาแซลมอนจานนี้นะคะ คุ้มค่ะ แต่ว่าเป็นเหลาแซลมอนน้ำปลาร้านะคะ แอดมินก็เป็นคนชอบทานน้ำปลาร้าค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นตำหรือเป็นเหลาเนี่ย แอดมินก็จะสั่งเป็นน้ำปลาร้าซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ขอบอกค่ะว่าแซลมอนก็ถูกใจค่ะ เพราะว่า เป็นแซลมอนซึ่งชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็หั่นชิ้นไม่บางค่ะ หั่นชิ้นกำลังดีก็คือคุ้มอะค่ะ สำหรับจานนี้นะคะ เหลาแซลมอนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และที่สำคัญ แอดมินก็บอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติเราอะ จะกลับมาทานร้าน ร้านส้มตำร้านไหนที่อร่อยเนี่ย ส่วนใหญ่อะ สิ่งที่จะนำพาให้ลูกค้ากลับมาเนี่ย ถ้าเป็นส้มตำนะคะ ในความคิดของแอดมินเองเนี่ย ของแอดมินเองขอย้ำนะคะ น่าจะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็วัตถุดิบ ที่ใช้ทำอะค่ะ ก็คือมันมีความใหม่สดแล้วน้ำปลาร้านี่นวล น้ำปลาร้านี่นัว แล้วก็รสชาติดีวัตถุดิบดี ผักสดผักกรอบนะคะ ใหม่สดทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยอยากกลับมา ทานซ้ำอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหลาปลาร้า เอ้ย เหลาไม่ใช่ค่ะ เหลาแซลมอนจานนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคือคุ้มค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยคือทานไปบางส่วนนะคะ จริงๆมานะเยอะกว่านี้ค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าปลาคือน้ำปลาร้าเนี่ยอร่อยมากๆ แซลมอนก็สดมากๆค่ะ เป็นแซลมอนจริงๆไม่ใช่ปลาเท้านะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเนี่ย แซลมอนเนี่ยมันเป็นปลาดิบใช่ไหม แล้วจะมาทานอย่างเงี้ย แล้วมันจะอันตรายไหม ก็คือไม่อันตรายค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านเวลาเขาไปซื้อเขาก็ต้องคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ส่วนจานนี้นะคะก็เป็น signature แอดมินก็ชอบค่ะ อันนี้ก็คือเป็นยำไข่ปูม้านะคะ เชื่อไหมคะจานนี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ คือปกติน่ะแอดมินนะคะก็ชอบทานปูม้าอยู่แล้วนะคะ แต่ยำไข่ปูม้านะบางที่ถ้าแอดมินไปทานเนี่ย มันนะก็จะเป็นแบบแหลกๆนะคะ ไม่เป็นก้อนค่ะ แต่ถ้า เป็นร้านนี้นะคะ จะสังเกตว่ายำไข่ปูม้าของเขาเนี่ยจะเป็นก้อนๆค่ะ แล้วให้ปริมาณเยอะ แล้วก็มีความมัน เพื่อนๆเคยทานไข่ ไข่ปลาไข่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือมันก็จะมีความมันๆค่ะ ละมุนลิ้นค่ะ ทานเท่าไหร่ก็ มันเหมือนจะไม่พอค่ะ เพราะว่า แอดมินก็สั่งมาสองจานเหมือนกันค่ะ เพราะว่ายำไข่ปูม้าเนี่ยเขาบอกเลยนะคะ ว่าเขาให้ไข่เยอะมากค่ะ แล้วเขายำเนี่ย เขาใส่มะม่วงนะคะ แล้วมะม่วงเนี่ยก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไปด้วยนะคะ ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันแบบ มีความอร่อยค่ะ แล้วที่สำคัญน่ะเขายำดีมากเลยนะคะ ก็คือ พอเอายำไข่ปูม้าเนี่ย มายำกับมะม่วงปุ๊บเนี่ย ถ้ามะม่วงเปรี้ยวเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมคะ แต่มะม่วงเนี่ย มันออกเปรี้ยวๆ มันออกเปรี้ยวๆ แต่มันไม่เปรี้ยวจี๊ดอะค่ะ คือมันไม่เปรี้ยวขนาด อ่า มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มันจะเปรี้ยวแบบกำลังดีนะคะเพื่อน พอมายำกับ ยำไข่ปูม้าเนี่ย มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เออ มันเข้ากันดี มันผสมผสานวัตถุดิบกันดี แล้วที่สำคัญนะคะ การยำไข่ปูม้าจานนี้นะคะ ไม่ได้ไปลด ความอร่อยของรสชาติของไข่ปูม้าเลยค่ะ เราทานปุ๊บเนี่ย เรายังรู้สึกได้ของรสชาติของไข่ปูม้าค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นกุ้งราดซอสมะนาวนะคะ ขอบอกนะคะ จานนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ คือเขาทำน้ำซอสอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆลองชิมนะคะ อันนี้ทานเล่นได้ค่ะ <coughs> สั่งมาให้เด็กๆ หรือว่าเราจะทานเองก็ได้นะคะ ก็คือ <coughs> กุ้งราดซอสมะนาวเนี่ยนะคะ เขาทำน้ำซอสที่เข้มข้น มีความเข้มข้นมาก แล้วก็ ตัวมะนาวที่ตกแต่งอยู่บนจานเนี่ย ขอบอกนะคะ ทานได้นะคะ ไม่มีรสชาติขมหรือฝาดอะไรเลยนะคะ แล้วส่วนตัวกุ้งเนี่ย ก็เป็นกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ ร้านส้มตำใบตองนะคะ เขามีตำหลาย หลายเมนูมากนะคะ แต่วันนี้ที่แอดมินสั่งไปเนี่ย ก็จะมีตำหอยแครงนะคะ มีเหลาสามทับ มีลาบปลาช่อนทั้งตัว ชาบูนี้ของเพื่อนขออนุญาตทานนะคะ แล้วก็เหลา เหลาแซลมอน แล้วก็ยำไข่ปูม้า แล้วก็กุ้งราดซอสมะนาวเนี่ย ประมาณเจ็ดเมนูเนี่ย คืออร่อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วแอดมินคิดว่าแอดมินน่าจะกลับมาทานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสมาที่จังหวัดราชบุรีนะคะ อยากจะทานร้านส้มตำที่บรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เขามีห้องแอร์ไว้รับไว้ให้บริการด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านนี้มีสองสาขานะคะ จะเส้นบ้านไร่ก็มีนะคะ แล้วก็เส้นบายพาสก็มีนะคะ สะดวกเส้นไหนก็แวะมานะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินน่ะตั้งใจทำคลิป นำของอร่อยมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ